การที่กระทรวงสาธารณสุขมีนโยบาย การดำเนินงาน Home Isolation หรือ HI ซึ่งอำเภอตะกั่วป่าเป็นอำเภอที่มีความพร้อมที่สุดของจังหวัดพังงา เราก็ได้นำนโยบาย HI ในการรักษาผู้ป่วย ซึ่งเราจะให้ ประชาชน อสม และก็เจ้าหน้าที่ ดูแลผู้ป่วยที่บ้าน ซึ่งในอนาคตเนี่ยถ้าคิดว่าโควิดจะเป็นโรคประจำถิ่นเนี่ยจะต้องให้ประชาชนอยู่ร่วมกับโรคโควิดให้ได้ จึงเป็นที่มาของการดำเนินงาน Home Isolation ของอำเภอตะกั่วป่าครับ ซึ่งสำหรับข้อดีของการดำเนินงาน HI ที่บ้านก็คือผู้ป่วยได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมเดิมๆ อยู่บ้านเดิมๆ ได้ดูทีวี ได้นอนบนที่นอนเดิมๆ ซึ่งมีความคุ้นชิน และก็ ผู้สัมผัสร่วมบ้านก็สามารถได้ดูแลให้กำลังใจกับผู้ป่วยได้อย่างเต็มที่ครับ
หลังจากตรวจว่าผู้ป่วย ATK บวกนะคะ ก็จะทำการส่งคนไข้เข้าระบบการรักษา Home Isolation ซึ่งจะมีการประเมินคนไข้ คือประเมินบ้านแล้วก็ประเมินอาการเบื้องต้นนะคะ ถ้าคนไข้ อยู่ในสีเขียวเราก็รักษาที่บ้านได้นะคะ โดยมีการรักษาผ่านกลุ่มไลน์นะคะ แล้วก็มีการส่งยาคนไข้ที่บ้านนะ แล้วถ้ามีอาการเปลี่ยนแปลง หรือว่าคนไข้มีไอเหนื่อยเพิ่มขึ้น เราจะมีระบบรถ refer มารับที่บ้านเพื่อไปรักษาที่โรงพยาบาลนะคะ รักษาตัวครบ 10 วันก็ให้ผู้ป่วย discharge ได้ แต่ว่าเราก็มีคำแนะนำให้ผู้ป่วยอยู่ต่อให้ครบอีก 14 วันนะคะ เราจะอยู่ในกลุ่มไลน์ 24 ชั่วโมงเลยนะคะ แล้วก็ถ้าคนไข้อาการเปลี่ยนแปลงคนไข้ก็จะโทรมาเลยค่ะ แล้วก็เราจะมีการส่งตัวคนไข้ทันทีหลังจากประเมินแล้วว่าอาการเปลี่ยนแปลงค่ะ
ค่ะในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ก็จะมีการดำเนินการนะคะ เกี่ยวกับผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะคะ ก็คือเป็น HQ ที่จะต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน ทางอปทค่ะ ก็จะมีการดำเนินการนะคะจัดหาอาหารในทุกๆวันวันละ3มื้อนะคะ แล้วก็มีการกำจัดขยะติดเชื้อ ก็คือ การขยะติดเชื้อมันจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากอะค่ะ และทีนี้การกำจัดขยะก็คือถ้าเกิดว่าผู้ป่วยมีขยะอยู่ภายในบ้านนะคะพอถึงเวลาก็คืออปทก็จะดำเนินการเอาไปกำจัดให้ แล้วก็ของอปทค่ะจะมีการกั้นบริเวณ เพื่อที่จะให้ ประชาชนภายในหมู่บ้านนะคะ ทราบว่าบ้านหลังนี้ค่ะ มีผู้ป่วยติดเชื้อเป็น HI แล้วก็จะมีการควบคุมอะค่ะ HQ ของผู้ป่วยและผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอะค่ะ ส่วนของขยะติดเชื้อนะคะ ก็คือเราจะให้ ผู้ป่วยแล้วก็ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอะค่ะ ของอบทจะมีการแจกถุงแดงนะคะซึ่งเป็นถุงขยะติดเชื้อ ก็คือให้เก็บไว้ที่บ้าน โดยที่ พอถึงเวลาค่ะครบตามจำนวนกำหนดวันก็คือจะมีรถของอบทค่ะมารับแล้วก็ไปส่งให้กับบริษัทเอกชนในการกำจัดขยะต่อไปค่ะ
มันเป็นเหมือนแบบว่าคายวัดอะไรแบบนี้ค่ะก็คือแบบปกติก็คือรักษาตัวได้แบบนี้ค่ะไม่ ได้เกินตัวเลยค่ะที่ตัดสินใจรักษาตัวที่บ้านเพราะว่าที่บ้านสะดวกกว่าโรงพยาบาลสนาม เลยแบบว่าพอดีเรามีลูกด้วยถ้าไปโรงพยาบาลสนามอาจจะแบบว่าลำบากสักนิดนึงเลยแบบว่าเอาที่บ้านดีกว่าเพราะว่าที่บ้านในห้องก็มีห้องน้ำ เลยตัดสินใจแบบว่าอยู่บ้านแล้วก็ตอนรักษาคือทีมหมอก็ ดูแลดีอะค่ะ ส่ง ทางไลน์ถามอาการเป็นยังไงอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็วัดอุณหภูมิค่าออกซิเจน ส่งทางเช้าทางเย็นนะคะ ตอนถ้ามีไข้อุณหภูมิสูง ก็ต้อง โทรหาหมอได้ค่ะแจ้งหมอว่าเราวันอุณหภูมิแบบนี้อาการแบบนั้นไหม หมอก็แนะนำดีอะค่ะ ก็อยู่แบบปกติเลยแต่ว่าเราจะไม่ออกมาข้างนอกอยู่แต่ในห้องคือที่บ้านจะส่งข้าวทางหน้าประตูอะค่ะ คือคุยผ่านแบบว่า หน้าประตูได้แบบนี้ค่ะที่บ้านนี่มีทั้งหมด7คนก็คือ ติดเชื้อ กับลูก2คนก็ที่บ้านจะไม่ติดเพิ่มอะค่ะรักษา50วันแล้วก็คนกักก็14วันออกจากนอกห้องได้แต่ต้องรักษาตัวต่ออีก4วันอยู่ให้ครบอะค่ะไม่ออกข้างนอกก่อนค่ะ
การป่วยลงกล้องลูกทั้งสองคนนะครับ ก็อยู่แยกห้องกันนะครับแต่ผมอยู่ข้างนอกสองคน ปัญญา ก็เลยก็ไม่กลัวครับไม่กลัว หมอก็มาแนะนำบอกครับ อาหารก็ กิน แยกกันครับ ผมกักตัว14 วันนะครับ แต่คนที่ว่าติดเชื้อนี่ จะอยู่ในห้องเพียง10 วัน ขันออกจากนั้นก็ออกมาจากห้องนะครับแต่ว่ายังไม่ไปไหนไม่ได้ครับ
เมื่อรู้ว่าตัวเองติดโควิด ก็พอดีบ้านนี้ก็คือติดโควิดกัน2คนค่ะกับลูกชายเมื่อรู้แล้วก็คือ หมอก็จะเข้ามาแนะนำว่าควรปฏิบัติอย่างไรในขณะติดเชื้อค่ะคือวิธีการป้องกันตัวเองกับวิธีการป้องกันที่ไม่ให้เชื้อแพร่ ไปสู่อีกบ้านหนึ่งอะค่ะพอดีเพราะว่าบ้านนี้อยู่ติดกัน2บ้านขณะอยู่ในบ้านก็คือใส่แมสแล้วก็ล้างเจลตลอดค่ะแยกภาชนะทุกอย่างคุณหมอจะให้ปรอทวัดไข้แล้วก็ไอ้ที่วัดค่าออกซิเจนในเลือดอะค่ะ ก็จะทำการทำรายงานส่งหมอช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นนะคะ การเป็นโควิดก็คือมันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดอะค่ะเพียงแต่ว่าเราคือต้องป้องกันตัวเองให้ดี ก็คือตามฟังคำแนะนำของหมอปฏิบัติตามทุกอย่างอะค่ะทั้งหมดนี้ถ้าเราทำตามคำแนะนำของหมอเราก็จะปลอดภัยอะค่ะ
อำเภอตะกั่วป่าได้ดำเนินการดูแลผู้ป่วยที่บ้านหรือ HI ตั้งแต่เดือนกันยายน 2564 จนถึงปัจจุบัน ผู้สัมผัสร่วมบ้านที่อยู่ร่วมกับผู้ป่วย HI ในบ้านมีความปลอดภัย บ้านใกล้เรือนเคียง กับผู้ป่วยก็มีความปลอดภัย ขอให้ประชาชนทุกท่านมีความมั่นใจในมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขที่จะดูแลผู้ป่วย HI ที่บ้าน สำหรับ บ้านที่ไม่มีความพร้อมที่จะให้ผู้ป่วยรักษาตัวที่บ้านเราก็ยังมี CI หรือศูนย์พักคอยอำเภอตะกั่วป่าและจังหวัดพังงาก็มีศูนย์พักคอยแต่ละอำเภอสำหรับรองรับดูแลผู้ป่วยที่ศูนย์พักคอย ขอให้ทุกท่านมั่นใจในมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข ครับ
โควิด-19 เราเอาอยู่